ในชีวิตของมนุษย์แต่ละคน ต่างมีช่วงเวลาที่พบเจอกับเรื่องราวทั้งสุขและทุกข์ แต่เมื่อใดที่เราติดอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานเกินไป โดยเฉพาะความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือความผิดหวังที่ฝังแน่นในใจ เมื่อนั้นเราจะเริ่มรู้สึกเหมือนแบกก้อนหินหนักไว้ในอก แม้แต่จะหายใจยังรู้สึกเหนื่อย เหมือนชีวิตถูกผูกไว้กับอดีต หรือความคาดหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง หนึ่งในสัญญาณที่บอกว่า คุณควรเริ่มปล่อยวางได้แล้วก็คือ คุณกำลังคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ โดยไม่มีคำตอบ ความคิดวนซ้ำคือเครื่องมือของกิเลส เราทุกคนล้วนมีความคิด ความทรงจำ และความรู้สึก แต่เมื่อใดที่เราติดอยู่กับความคิด โดยไม่มีทางออก คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมา คิดจนเหนื่อย แต่ไม่คลี่คลาย นั่นไม่ใช่การคิดที่นำไปสู่ปัญญา แต่เป็นความคิดที่เกิดจากอวิชชา หรือความไม่รู้ ซึ่งเป็นรากของกิเลส ลองสังเกตดูสิ บางเรื่องในอดีตที่คุณคิดซ้ำๆ ไม่ใช่เพราะคุณอยากแก้ไข แต่อาจเป็นเพราะคุณยังยึดติดกับมัน ยึดติดกับความผิดพลาด ความเสียใจ หรือแม้แต่ความคับข้องใจที่ยังไม่มีใครมาอธิบายให้ชัดเจน คุณหวังว่าความคิดนั้นจะนำคำตอบมาให้ แต่ในความเป็นจริง คำตอบบางคำตอบ ไม่มีวันได้จากการคิด เพราะมันคือสิ่งที่เกิดแล้วจบไปแล้ว เมื่อความคิดกลายเป็นพันธนาการ เปรียบความคิดวนซ้ำ เหมือนคนที่พายเรืออยู่ในบ่อนน้ำวงกลม คุณพายวนไปเรื่อยๆ เหมือนจะเคลื่อนที่ แต่กลับไม่ไปไหนสักที เหนื่อยก็เหนื่อย แต่จิตใจก็ยังไม่ยอมวางไม้พาย เพราะลึกๆคุณยังหวังว่า สักวันจะเข้าใจ ลึกๆคุณยังคิดว่า คนที่ทำให้เจ็บจะกลับมาขอโทษ หรือแม้แต่บางสิ่งจะเปลี่ยนไปถ้าคุณคิดให้ลึกพอ แต่ธรรมชาติของชีวิต คือความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ย้อนกลับ ธรรมชาติของกรรม คือสิ่งที่ทำแล้วย่อมส่งผลตามเหตุ คุณไม่สามารถย้อนอดีตเพื่อแก้ไข หรือบังคับให้ใครมาอธิบายสิ่งที่พวกเขาไม่คิดจะอธิบายได้เลย ความคิดซ้ำๆที่ไม่มีวันได้คำตอบ คือการหมุนวนในวัฏสงสารทางใจ หากไม่หยุดก็ไม่มีวันพ้นทุกข์ ปล่อยวางไม่ใช่ลืม แต่คือเลิกแบก หลายคนเข้าใจคำว่าปล่อยวางว่าต้องลืมให้หมด แต่ในทางธรรม การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืม เพราะความทรงจำยังอยู่ในสมอง เหตุการณ์ยังอยู่ในอดีต แต่สิ่งที่คุณต้องปล่อยวาง คือน้ำหนักของมันในใจคุณ เหมือนแบกกระเป๋าหนักๆไปนานๆ จนชิน จนลืมไปว่ามีวิธีเดียวที่จะหายเหนื่อย ไม่ใช่การคิดว่าแบกยังไงให้สบาย แต่คือการวางกระเป๋าลง ความคิดที่คุณคิดซ้ำๆ อาจไม่มีวันได้คำตอบ และนั่นแหละ คือคำตอบว่าเรื่องนั้น ไม่ต้องคิดอีกต่อไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกอย่าง เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องได้คำอธิบายใด ๆ เพื่อจะยิ้มให้วันใหม่ คุณเพียงแค่ไม่คิดต่อ ก็เพียงพอให้ใจเริ่มเบา สังเกตตัวเองว่า คุณกำลังยึดติดกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ คำถามอย่างเช่น ทำไมเขาทำแบบนั้นกับฉัน ฉันผิดตรงไหน ถ้าย้อนเวลากลับไป ฉันควรทำอะไร ทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ คำถามเหล่านี้เมื่อคิดซ้ำๆ ไม่ได้พาไปสู่ทางออก แต่พาใจเราให้จมอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง การยึดติดกับคำถามเหล่านี้ทำให้คุณเสียพลังงาน เสียเวลา และสำคัญที่สุดคือ เสียปัจจุบัน แทนที่จะหายใจอย่างสงบในเช้านี้ คุณกลับจมกับเรื่องเมื่อปีที่แล้ว แทนที่จะยิ้มให้ลูก ให้คนรัก ให้ตนเอง คุณกลับกังวลกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วอย่างไร้ประโยชน์ ฝึกใจให้ยอมรับความไม่รู้ ธรรมะคือการเข้าใจโลกตามความเป็นจริง และหนึ่งในสัจธรรมของชีวิตคือ เราไม่สามารถรู้ทุกสิ่งได้ บางคนจากไปโดยไม่ทิ้งคำลา บางคำถามไม่มีคนตอบ บางเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยไม่มีคำอธิบาย แต่เมื่อคุณยอมรับว่า เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกสิ่ง คุณจะรู้สึกเบาสบายอย่างน่าประหลาด เหมือนกับการเดินทางในป่าที่ไม่มีแผนที่ บางทีสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การตามหาทางออก แต่คือการหยุดวิ่งและเงียบลงเพื่อฟังเสียงใจของตนเอง แบบฝึกใจเพื่อไม่คิดซ้ำโดยไม่จำเป็น เฝ้ารู้ ทุกครั้งที่จิตเผลอคิดเรื่องเดิม ให้เพียงรู้ว่าคิดอีกแล้ว โดยไม่ต้องไปต่อ หายใจเข้าออกช้าๆ เพราะลมหายใจเป็นเครื่องมือดึงใจกลับมาปัจจุบัน พูดกับตัวเองว่า คิดไปก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร และปล่อยวางได้แล้ว เขียนลงกระดาษ หากความคิดยังวนอยู่ในหัว ให้เขียนออกมา แล้วฉีกทิ้ง ภาวนา ใช้คำว่า ปล่อย ในใจขณะหายใจออก จะช่วยลดแรงดึงของความคิด อย่ารอถึงวันที่เจ็บจนไม่ไหว แล้วค่อยปล่อย ธรรมะสอนว่า ทุกข์มีไว้ให้เรียนรู้ ไม่ใช่มีไว้ให้แบก การคิดเรื่องเดิมซ้ำๆที่ไม่มีคำตอบ ไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่คือการทำร้ายตนเองทางใจ อย่ารอให้ถึงวันที่คุณร้องไห้คนเดียวจนหลับ อย่ารอให้ถึงวันที่สุขภาพจิตพัง เพราะความคิดวนซ้ำ อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีแรงแม้แต่จะยิ้ม จงเลือกวางก่อนจะพัง เพราะชีวิตมีอะไรดีๆ รอคุณอยู่อีกมาก แต่คุณต้องว่างพอ จึงจะมีที่ให้สิ่งดีงามเข้ามา ต้องวางของเก่า จึงจะมีที่วางของใหม่ หากคุณกำลังคิดเรื่องเดิมซ้ำๆ โดยไม่มีคำตอบ นั่นไม่ใช่ความพยายาม แต่มันคือสัญญาณว่า คุณควรเริ่มปล่อยวางได้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องลืมอดีต ไม่ต้องให้อภัยทันที ไม่ต้องเข้าใจทุกสิ่ง เพียงแค่ยอมรับว่าเรื่องนั้นจบไปแล้ว และไม่ต้องคิดซ้ำอีกต่อไป นั่นแหละ คือการปล่อยวางอย่างแท้จริง
ความคิดนั้นรบกวนเวลานอนหรือเวลาทำงาน ในช่วงเวลาที่เราควรจะได้พักผ่อน แต่ใจกลับไม่ยอมหยุดคิด เราหลับตาลง แต่กลับเหมือนเปิดฉากละครซ้ำในหัว วนเวียนอยู่กับอดีต คนคนนั้น คำพูดคำนั้น หรือเหตุการณ์ที่ฝังใจ แม้จะผ่านมานานแล้ว แต่ในใจยังคงรู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน หลายคนบอกว่าก็อยากจะหยุดคิด แต่มันหยุดไม่ได้ แท้จริงแล้ว สิ่งที่เรากำลังพยายามหยุดนั้น ไม่ใช่ความคิด แต่คือความเจ็บปวด ที่เรายังไม่ยอมปล่อยให้มันเป็นแค่ความเจ็บปวด เมื่อเราพยายามกลบ พยายามลืม มันยิ่งชัด เหมือนยิ่งพยายามผลักออก มันก็ยิ่งไหลกลับมาแรง ยิ่งกดไว้ มันก็ยิ่งปะทุ ความคิดที่รบกวนใจเราขณะพักผ่อนหรือทำงาน ไม่ใช่เพราะมันน่าคิด แต่เพราะใจเรายังผูกกับสิ่งนั้น ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่ยังค้างอยู่ คำว่ายังค้างอยู่ คือภาวะของใจที่ยังไม่จบ ยังไม่ยอมรับ ยังไม่วาง บางคนเก็บความผิดพลาดของตนเองไว้ เหมือนเป็นของล้ำค่า แต่แท้จริงมันคือหินถ่วงใจ บางคนเก็บความเสียใจแทนความรัก บางคนเก็บคำพูดของคนที่ไม่เห็นค่าเรา แล้วเอามาทำร้ายตัวเองซ้ำๆ แต่สิ่งที่หลงลืมคือ เราไม่สามารถย้อนเวลาไปเปลี่ยนอะไรได้แล้ว แต่เราสามารถเลือกไม่ให้สิ่งนั้นครอบงำเราในวันนี้ได้ หากทุกครั้งที่คุณกำลังนอน แล้วความคิดย้อนกลับมารบกวน ให้รู้ไว้ว่า นี่คือเสียงเรียกจากภายในว่า ปล่อยเถอะ ปล่อยให้เขาอยู่ในความทรงจำ แต่อย่าให้เขาปล้นปัจจุบันของคุณไปอีก เพราะในทุกวันใหม่ที่เราเริ่มต้นได้ มันมีค่ามากกว่าทุกวันที่เสียไปแล้ว หากขณะทำงานหรือทำกิจกรรมใด แต่ใจคุณดึงกลับไปคิดเรื่องเดิม นั่นอาจไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นสำคัญ แต่เพราะคุณยังไม่ได้ให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นให้อภัยเขา หรือให้อภัยตัวเอง ธรรมะสอนว่า ผู้ที่รู้จักให้อภัย คือผู้มีใจที่กล้าและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เพราะการให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลิกแบกสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กับชีวิต สี่ พยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นี่คือสัญญาณที่ชัดมากว่าคุณยังไม่ปล่อยวาง และอาจไม่เคยคิดจะปล่อยเลยด้วยซ้ำ เพราะในใจคุณเชื่อว่า ถ้าฉันไม่ควบคุม สิ่งนั้นจะหลุดมือไปหมด เราพยายามควบคุมความรู้สึกของคนอื่น พยายามควบคุมว่าใครควรจะอยู่หรือจะไป พยายามทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดหวัง และเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นแบบนั้น เราก็โกรธ ผิดหวัง และทุกข์ แต่เราลืมไปว่า ธรรมชาติของโลกนี้ไม่เคยฟังคำสั่งของใคร อากาศเปลี่ยนตามฤดูกาล ใจคนเปลี่ยนตามเวลา แม้แต่ใจเราเองยังเปลี่ยนได้ในทุกๆวัน การพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คือการพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสมรภูมิที่ไม่มีทางชนะ ต่อให้คุณวางแผนดีที่สุด ก็ยังมีบางสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา ดังนั้น แทนที่เราจะใช้พลังไปกับการควบคุม ธรรมะสอนให้เราใช้พลังไปกับการยอมรับ และการปรับใจให้เท่าทันกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะความพยายามควบคุมเท่ากับการฝืน และการฝืนมากเท่าไหร่ เท่ากับทุกข์เท่านั้น คนที่อยากให้คนอื่นรัก ต้องเข้าใจก่อนว่า ความรักไม่ใช่สิ่งที่เราบังคับได้ คนที่อยากให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ ต้องเข้าใจก่อนว่า ความไม่สมบูรณ์คือธรรมดา คนที่อยากให้คนอื่นไม่จากไป ต้องเข้าใจก่อนว่า การพรากจากคือธรรมชาติของโลก เมื่อคุณหยุดควบคุม คุณจะเริ่มรู้จักการอยู่กับสิ่งที่มีอย่างสงบ และเมื่อคุณหยุดบังคับใจคนอื่น คุณจะเริ่มเข้าใจคำว่า รักอย่างไม่ยึดติด ความเข้าใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปหากคุณเริ่มต้นจากการยอมรับว่า ใจตัวเองกำลังเหนื่อย และเมื่อใจเหนื่อย ไม่จำเป็นต้องไปแข่งอะไรกับใคร แค่ยอมวางบ้าง หยุดวิ่งตามบ้าง เพราะบางสิ่งมันไม่ใช่ของเราโดยธรรมชาติ และบางคนเขามาเพื่อสอนให้เราเรียนรู้ที่จะวาง ไม่ใช่ยื้อไว้จนเจ็บ เสียงในใจที่ควรฟัง บางครั้ง สัญญาณของการที่คุณควรปล่อยวาง ไม่ใช่เสียงจากใครเลย แต่คือเสียงเงียบๆจากข้างในที่พูดว่า เหนื่อยแล้วนะ ฉันไม่ไหวแล้ว พอเถอะ ฟังเสียงนั้นให้ชัด แล้วค่อยๆถอยออกมา ไม่ต้องหักดิบ ไม่ต้องรีบเลิกคิดในวันเดียว แต่ให้ฝึกยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และให้อภัยในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง คุณคิดว่าเสียงในใจของคุณกำลังบอกอะไรคุณอยู่ในตอนนี้บ้างครับ มีใครบ้างไหม ที่ในใจลึกๆ รู้ว่า ตัวเองเหนื่อยเกินไปแล้ว รู้ว่าใจล้าเกินจะทน แต่กลับยังไม่ยอมปล่อยสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์นั้น บางคนเหนื่อยจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสมหวัง บางคนเจ็บจากความคาดหวังที่ไม่มีวันเป็นจริง บางคนรู้สึกไร้ค่า เพราะยึดติดกับอดีตที่ไม่มีวันหวนกลับ และแม้จะรู้ดีว่าการยื้อไว้มันเจ็บ แต่มือกลับยังไม่ปล่อย
นี่คือสัญญาณสุดท้าย สัญญาณลึกที่สุดที่บอกว่า คุณถึงเวลาต้องปล่อยวางแล้วจริงๆ เหนื่อยแต่ยังยื้อเพราะอะไร เพราะใจยังผูกไว้กับความหวัง เพราะเชื่อว่าสักวันมันจะดีขึ้น เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าปล่อยสิ่งนั้นไป หรือเพราะความคุ้นเคย แม้จะเจ็บ ก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่าความว่างเปล่า มนุษย์เรานั้นกลัวการสูญเสียมากกว่าความเจ็บปวดที่กำลังเผชิญอยู่ บางคนยอมทนทุกข์ไปตลอดชีวิต เพียงเพราะไม่กล้าเผชิญกับความจริงว่า มันจบแล้ว และไม่มีอะไรที่ต้องรั้งไว้อีก แต่แท้จริงแล้ว การปล่อยไม่ได้หมายถึงการแพ้ การปล่อยคือการชนะใจตัวเอง คือการกล้าก้าวข้ามความยึดติดที่หลอกเรามานาน ปล่อยวางไม่เท่ากับละทิ้ง หลายคนกลัวการปล่อย เพราะคิดว่ามันคือการทอดทิ้ง กลัวจะดูใจร้าย ดูไม่สู้ ดูยอมแพ้ แต่การปล่อยวางในทางธรรมะ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่ความล้มเหลว คือการรู้ว่าอะไรที่ควรเก็บไว้ อะไรที่ควรปล่อยไป คือการเข้าใจว่าเราไม่ได้ควบคุมทุกสิ่งในโลกได้ และสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน มันก็ไม่อยู่กับเรา พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดไม่ใช่ของเรา สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ และเมื่อปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของเราได้ ใจเราก็พ้นทุกข์ ความว่างไม่ใช่ความไม่มี อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไม่กล้าปล่อยวางก็คือ ความกลัวความว่างเปล่า กลัวว่าจะไม่มีอะไรเหลือ กลัวว่าจะอยู่คนเดียว กลัวว่าเมื่อไม่มีสิ่งนั้นแล้วชีวิตจะไร้ความหมาย แต่แท้จริงแล้ว ความว่างเปล่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ความว่างคือพื้นที่สำหรับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามา ความว่างคือจุดเริ่มต้นของความสงบ ความว่างคืออิสรภาพที่ใจโหยหา บางครั้งเราต้องยอมให้บางสิ่งหายไป เพื่อให้บางสิ่งเกิดขึ้นใหม่ เหมือนต้นไม้ที่ต้องสลัดใบเก่าออกก่อน ถึงจะผลิตดอกใหม่ได้ เมื่อยอมปล่อย ความสุขก็มาเยือน มีคนมากมายที่ปล่อยวางไม่ได้ จนวันหนึ่ง ใจพัง สุขภาพพัง แต่เมื่อยอมรับความจริงและปล่อยวางได้ในที่สุด สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมาคือ ความสงบ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาปล่อยหายไป แต่เพราะใจเขาได้กลับมาเป็นของเขาเองอีกครั้ง บางครั้ง ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้สิ่งที่ต้องการ แต่อยู่ที่การหยุดต้องการสิ่งที่เป็นทุกข์ เมื่อคุณปล่อยวางได้แล้ว คุณจะรู้ว่า ใจที่เบา ดีกว่าใจที่แบกมากมายแต่หนักอึ้ง สัญญาณที่ควรฟังจากใจตนเอง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย หากคุณรู้ว่าไม่มีแรงจะยื้ออีกต่อไป แต่ยังมีบางสิ่งที่คุณยึดไว้ ทั้งที่รู้ว่าทำร้ายใจ ให้ลองถามตัวเองเงียบๆ ฉันยื้อไว้เพื่ออะไร มันดีต่อใจฉันจริงหรือเปล่า ถ้าฉันปล่อยมันไป ชีวิตจะเบาขึ้นไหม คำตอบที่ได้จากใจเงียบๆจะบอกคุณเองว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะวางมือ แล้วเดินต่อไปอย่างสงบ ทางออกอยู่ที่การเห็นทางธรรม หากคุณกำลังอยู่ในจุดที่ไม่รู้จะเดินต่ออย่างไร ธรรมะจะช่วยให้คุณเห็นทาง การปล่อยวางไม่ใช่แค่การตัดใจ แต่เป็นการฝึกสติ ฝึกความเข้าใจในไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน ไม่มีสิ่งใดจีรัง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีสิ่งใดที่เราควบคุมได้ตลอดกาล เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆวาง แม้ยังเจ็บ แต่จะไม่ต้าน แม้ยังเศร้า แต่จะไม่ฝืน แม้ยังเสียดาย แต่จะไม่ยื้อ ถึงเวลาวางใจเพื่อใจจะวาง การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของการฝืนใจ แต่เป็นเรื่องของการวางใจ เมื่อเราเห็นว่าการยื้อไว้คือทุกข์ และไม่มีเหตุผลใดที่ควรต้องยื้ออีก ใจจะเริ่มยอมรับ และเมื่อยอมรับได้ ก็จะวางได้เองโดยไม่ต้องบังคับ วางได้เมื่อไหร่ ใจจะเบาเมื่อนั้น แบบที่ไม่ต้องมีคำอธิบาย แบบที่ไม่ต้องมีใครเข้าใจ เพราะใจเรารู้ว่า เราไม่ทุกข์อีกต่อไปแล้ว สรุป ห้าสัญญาณที่คุณควรเริ่มปล่อยวางได้แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากภายนอก แต่เป็นเสียงกระซิบจากภายในใจของคุณ ถ้าคุณรู้สึกถึงมันแล้ว ขอให้คุณกล้าเผชิญกับความจริงอย่างเมตตาต่อตัวเอง กล้าที่จะยอมรับ กล้าที่จะถอย กล้าที่จะเปลี่ยน และกล้าที่จะปล่อย เพราะการปล่อยวางไม่ได้ทำให้คุณสูญเสีย แต่มันจะคืนอิสรภาพและความสงบที่แท้จริงให้กับหัวใจของคุณ ขอให้คุณมีใจที่เบา และมีชีวิตที่เป็นอิสระจากความยึดติดทั้งปวง ธรรมะจะอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าเมื่อใดที่คุณพร้อมที่จะฟังเสียงของมัน